คุณผู้ชมคะถ้าหากว่าเช้านี้ได้ซื้อหนังสือพิมพ์ในเครือของเนชั่นเราไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพธุรกิจหรือว่าคมชัดลึกหรือว่า The Nation นะคะจะเห็นเครื่องหมายหนึ่งเครื่องหมายที่อยู่ตรงด้านมุมนะคะก็คือ isnap นั่นเองนะคะหลายคนก็สงสัยนะว่าเอ๊ะคืออะไร
วันนี้เดี๋ยวจะมาลองกันดูกันสดๆเลยนะครับว่า
ค่ะ
isnap ที่อยู่บนหนังสือพิมพ์ในเครือเนชั่นทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคมชัดลึกกรุงเทพธุรกิจทีวีหรือว่าเดอะเนชั่นนี้จะใช้ได้จริงหรือเปล่าเขาบอกว่าเขาเสกหนังสือพิมพ์เนี่ยให้สามารถมีชีวิตได้
ก็คือเป็นนวัตกรรมใหม่ของเนชั่นเลยก็ว่าได้ต่างประเทศเขาก็มีเหมือนกันนะเป็นการเสกหนังสือพิมพ์ให้มีชีวิตมากยิ่งขึ้น
ใช่ก่อนอื่นเลย
วิธีการทำเลยก็คือต้องไปดาวน์โหลดอะไรก่อนคะ
ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมาก่อนเลยครับ ชื่อว่า Nation News นะครับ บนระบบปฏิบัติการทั้ง iOS ในของ
ค่ะ
Apple นะฮะ แล้วก็ Android ก็เหมือนกันวันนี้วันแรกนะครับที่จะใช้ได้ นี่ครับ ผมเพิ่งโหลดมาตะกี้เองช่วงที่โฆษณา เมื่อ คุณผู้ชมโหลดมาแล้วนะครับ แล้วลองกดไปที่แอปพลิเคชัน Nation News หน้าตาเป็นแบบนี้นะ นี่กดมาแล้วนะครับ
กดเข้าไปเลย ก็ใช้เวลาดาวน์โหลดนิดนึง
นี่ ก็จะอยู่ที่ความเร็วอินเทอร์เน็ต ถ้าคุณผู้ชมต่อ Wi-Fi อยู่ก็จะต่อได้เร็วขึ้นนะครับ
ค่ะ
นี่คือ 3G นะเปิดมาหน้าแรกปุ๊บก็จะเจอกรุงเทพธุรกิจทีวี ขอโทษครับ กรุงเทพธุรกิจนี่คือหนังสือพิมพ์นะครับ อันนี้ตรงกลางเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นมีโลโก้ isnap ขึ้นมาเป็นลางๆอยู่ที่มาโผล่ขึ้นมาอยู่ตรงกลางนะครับ นี่คือหมวดของ isnap
กดเข้าไปเลย
เมื่อกดเข้าไปปุ๊บก็จะบอกขั้นตอนการใช้งาน isnap ว่า 3 ขั้นตอนง่ายๆที่คุณผู้ชมจะต้อง กดเพื่อที่จะดูเอาไปสแกนโลโก้เนี่ยคืออะไรนี่ครับพอเมื่อผมกดเข้าไปใช้งานปั๊บ
ค่ะ
รออัปเดตติ้งแป๊บหนึ่งก็จะเป็น
เป็นเหมือนกล้องให้เราใช่ไหมคะ
กล้อง เป็นแบบกล้องให้เราแล้วคุณธนวันถือไว้ให้ผมหน่อย
เสร็จแล้วเอากล้องเนี่ยไปจ่อตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชมตรงที่มีโลโก้ isnap นะคะคุณวุฒินันท์
นี่จ่อไปแล้วมีขนาดไกลๆนะเนี่ยยังเจอเลย ปุ๊บจ่อมาแป๊บหนึ่งฮะ
ปุ๊บ แล้วยังไงต่อ
มันก็จะขึ้นแอปพลิเคชันก็จะขึ้นโชว์ขึ้นมาว่า Play Video สามารถจะแชร์ผ่าน Twitter Facebook แล้วก็รวมถึงเข้าไปที่แอปคมชัดลึกด้วยเมื่อกดเข้าไปแล้วนี่ครับจากหน้าตาแบบนี้คุณผู้ชมเห็นว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่ทำความเคารพถวายความเคารพกันอยู่หรือเปล่าในวันทหารผ่านศึกนี่ครับพอกดเข้าไป ผมเปลี่ยนเป็นแนวนอนแล้วกันจะดูง่ายๆหน่อยวิดีโอนี้ก็จะสามารถเล่นได้เลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตด้วย
ค่ะ
นี่นะฮะ
ก็คือบางคนเนี่ยอ่านหนังสือพิมพ์อย่างเดียวไงแบบไม่ได้บรรยากาศดูเมื่อวานนี้เป็นวันทหารผ่านศึกใช่ไหมคะเขามีการไปวางพวงมาลากันที่อนุสาวรีย์ที่ปไตยกันนะคะที่อนุสาวรีย์แล้วปรากฏว่า
ใช่
ไม่ได้บรรยากาศนะ
มีเสียงด้วย
นี่พอใช้ isnap ปุ๊บเนี่ย ได้ฟังเสียงได้ชมบรรยากาศ
นะครับก็จะเห็นภาพคืออันนี้คือเป็นข่าวตัวอย่างนะถ้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากมีคนที่เขาแหล่งข่าวที่เขาให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราอยากจะรู้ความรู้สึกหรือว่าความคิดเห็นต่างๆว่าเขามีความคิดเห็นยังไงหน้าตาสีหน้าเป็นยังไงเหมือนกับในรูปจริงหรือเปล่าพูดจริงอย่างที่ข่าวได้ตีพิมพ์ลงไปหรือเปล่าก็เพียงแค่ สแกนเจ้า isnap เหมือนกับ QR code เนี่ยแหละครับ แต่ว่าจะเป็นโลโก้ของ isnap ซึ่งตอนนี้ต่างประเทศก็เริ่มเข้ามาใช้แล้วสำหรับเมืองไทยก็คือค่ายเนชั่นนะครับ เป็นค่ายแรกที่
ค่ะ
นำเจ้าแอปพลิเคชัน isnap นี้มาให้คุณผู้ชมที่เป็นแฟนๆหนังสือพิมพ์เครือเนชั่นทั้งหมดเลยได้ลองกันไปแหมติดใจจังเลยครับ เดี๋ยวผม
อืม
ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มีแค่หน้าหนึ่งหน้าเดียวนะครับ
ค่ะ
มีทางเปิดขึ้นมาเนี่ยเจอหน้าไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น หน้าสีหรือว่าขาวดำถ้าหากเจอโลโก้ isnap คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเอาเจ้ามือถือของคุณผู้ชมเนี่ยสแกนเข้าไปก็จะสามารถเห็นมิติของข่าวที่มากกว่าที่คุณผู้ชมอ่านแล้วแหละครับ
ค่ะ ค่ะง่ายๆเลยอย่างเช่นหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจก็มีเหมือนกันนะอาจจะเป็นโลโก้ที่เกี่ยวกับข่าวเศรษฐกิจคนไทยแชมป์โลกเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะก็สามารถคีย์เข้าไปได้เหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องมาชมข่าวกันนะว่าพอออกมาแล้วจะเป็นยังไงลองดูนะคะทั้งข่าวบันเทิงข่าวเศรษฐกิจข่าวสังคมข่าวการเมืองได้หมดเลยได้อรรถรสด้วยโดยเฉพาะข่าวบันเทิงที่ฉันเชื่อว่าชอบ
แน่ๆแหละครับ
นะใครแต่งกับใครใครเป็นแฟนใครใครเลิกกับใครนะคะรวมไปถึงข่าวเศรษฐกิจเนี่ยจะได้ความรู้เลยบางทีมีผู้ประกอบการที่เขาเป็นเอกชนนะคะเขาจะมาให้สัมภาษณ์ให้เราได้ยินกันเลยว่าแผนเขาเป็นยังไงบ้าง
ใช่
นะถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เลยเพราะฉะนั้น ทุกเช้าซื้อหนังสือพิมพ์ในเครือของเนชั่นนะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะใช้เจ้าแอปพลิเคชันนี้แหละค่ะดูหนังสือพิมพ์ฟังหนังสือพิมพ์นะคะใช้ประยุกต์รวมกันให้การรับชมข่าวของคุณเข้มข้นแล้วก็มีอรรถรสมากยิ่งขึ้นทุกวันเลยนะ
ครับ
ใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็ไปสมัครซะ
ไปสมัครซะนะนี่
คุณวิทยาสมาชิกยัง
เป็นแล้วครับเป็นแล้วนี่ไงถึงเริ่มมาดาวน์โหลดเลยนะครับนี่เห็นไหม
เป็นแล้ว ค่ะ
เอาละครับช่วงนี้เดี๋ยวยังไงแล้ววันนี้ผมจะพยายามติดตามแล้วก็อาจจะทำตัวลูกเล่นมาให้ผู้ชมได้ดูทางช่อง
ค่ะ
Nation Channel นะครับยังไงแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชม
รอติดตาม
ลองเล่นดูแล้วก็รอติดตามดูแล้วกันในภายในวันนี้นะครับเอาละครับวันนี้
ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ
หมดเวลาแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานชั่วโมงธุรกิจลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ